เอ่ยชื่อมะเร็ง ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งชนิดไหนเกิดขึ้นกับอวัยวะใด ก็มีพัฒนาการของโรคที่ไม่ต่างกันค่ะ คือระยะแรกมักจะไม่แสดงอาการใดๆให้เราต้องรู้ตัว จนเมื่อเวลาผ่านไปหลายปี เนื้อร้ายชนิดนี้ก็จะแสดงพลังและบอกกับเราว่า วันเวลาที่เหลืออยู่อาจมีจำกัด มะเร็งต่อมลูกหมากก็เช่นกันนะคะ ส่วนใหญ่ผู้ป่วยมักจะพบแพทย์เมื่ออาการของโรคพัฒนาไปมากแล้ว
ลักษณะอาการของมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ย ในระยะแรกเริ่มนะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่มีอาการ คนไข้จะตรวจพบว่าเป็นมะเร็งเนื่องจากไปเจาะเลือดตรวจสุขภาพ แล้วหมอเขา บ่งให้เจาะ พี เอส เอ ไปด้วย Prostatic Specific Antigen และ พี เอส เอ สูงผิดปกติ เขาก็ดำเนินการ ตรวจสอบเป็นขั้นตอนต่อไป อาจจะส่งคนไข้คนนั้น ไปหาหมอ urologist ศัลยกรรมระบบปัสสาวะ หรือถ้าอยู่เมืองไทยก็มาปรึกษาผมได้ ผมไม่ใช่ urologist ผมเป็น radiation oncologist แต่ผมรักษาแต่มะเร็งต่อมลูกหมาก ผมก็รู้ว่าควรจะทำอะไร ถ้าเผื่อ พี เอส เอ สูง อาการของโรคเนี่ย ถ้าถ้ามีอาการจากโรคเนี่ย ก็จะเป็นเนื่องจากว่ามะเร็งมันโตเกินไปแล้ว มันเริ่มโตแล้วเข้าเข้าเข้าไปใกล้ๆท่อปัสสาวะ ซึ่งเชื่อมกระเพาะปัสสาวะกับองคชาตข้างล่าง ถ้าเผื่อมันโตมากนี่เห็นไหมโตมากมันไปหนีบเลยทำให้ท่อนี้แคบลงไป คนไข้ก็จะปัสสาวะลำบาก ต้องเบ่งมาก บางทีก็มีเลือดออกจากเป็นแผลที่ผิวๆของท่อปัสสาวะ บางทีมีหนองซะด้วยซ้ำไอ้เซลล์ที่ตรวจตรวจพบว่าเป็นมะเร็งเนี่ย หมอพยาธิวิทยาเนี่ย เขาจะอ่าน เขาจะแบ่งเกรดของเซลล์ออกมาได้ ตั้งแต่สองถึงสิบ มะเร็งส่วนใหญ่ที่วินิจฉัยระยะแรกเริ่มเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเลขหก ที่ตามมาก็คือเลขเจ็ดถ้าเป็นเลขแปดเลขเก้าก็โตเร็วแล้วเลขสิบนี่ก็โตเร็วที่สุด นะเลขสิบนี่โอกาสที่มะเร็งจะแพร่ไปจากต่อมนอกต่อมลูกหมากนี่สูงมาก
มะเร็งต่อมลูกหมากมักเกิดขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจน บางรายมาจากต่อมลูกหมากโต บางรายก็มาจากกรรมพันธุ์ที่คนในครอบครัวเคยป่วยเป็นโรคนี้มาก่อนแล้ว แต่บางรายก็อาจจะมาจากพฤติกรรมการรับประทานอาหารที่มีไขมันสูง การเผชิญกับมลภาวะ และความเครียดสะสมค่ะ
สาเหตุของมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยคร่าวๆด้วยกันมีอยู่สามประการนะ ประการแรกที่สำคัญที่สุดคือ ถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์ มีการถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์นะ ถ้า คุณปู่เป็นคุณพ่อเป็นเนี่ยลูกๆหลานๆมีสิทธิ์จะเป็นสูงกว่าคนปกติ นะเพราะมันมีจีนที่ผิดปกติ มีจีนตัวหนึ่งเนี่ยโดยเฉพาะจีนที่ ไปเกี่ยวโยงกับจีนมะเร็งเต้านมด้วย เขาเรียกว่า บี อาร์ ซี เอ หนึ่งกับสอง คนไหนที่มีจีนตัวนี้เนี่ย คนไหนที่เป็นมะเร็งเต้านมผู้หญิงเนี่ยนะและมีจีนตัวนี้ถ้ามีญาติโยมเป็นผู้ชายเนี่ยและญาติโยมมีจีนตัวนี้ด้วยเนี่ยโอกาสจะเป็นมะเร็งนี่เป็นไปได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยบางทีนะ อันนี้ก็เป็นการถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์เราควบคุมไม่ได้มันจะเป็นก็จะเป็นละนะโอกาสจะเป็นจะสูงกว่าประการที่สองคือการดำรงชีวิตอยู่ คนที่น้ำหนักเกิน obese เป็นเบาหวานสูบบุหรี่จัด กินเนื้อแดงชอบทานเนื้อแดง แล้วก็ มีความสเตรสสูงเวลาทำงานนะไม่ออกกำลัง พวกนี้มีความเสี่ยงที่เป็นมะเร็งมากกว่าคนอื่นครับ นะ และอีกประการก็โชคไม่ดีไม่มีประวัติครอบครัว อาหารการกินก็ดีทานดีเป็นมังสวิรัติแม้แต่ก็ยังเป็นได้
ท่านที่สงสัยตัวเองว่าปัสสาวะมีปัญหา ปัสสาวะลำบาก ปัสสาวะไม่พุ่ง หรือปัสสาวะบ่อยในตอนกลางคืน อย่าได้นิ่งนอนใจนะคะ ติดต่อทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลจุฬารัตน์ เราบริการท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ศูนย์รักษาโรคมะเร็งต่อมลูกหมากด้วยวิธีฝังแร่ โทร ศูนย์ สอง เจ็ด หก เก้า สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์